โอเค ระหว่างที่รถยังไม่มานะฮะ ก็วันนี้ขบวนเก้าเนี่ยพ่วง เอ่อ ตู้นอน JR มาสามตู้นะครับ แล้วก็ คิว เอส วาย ห้าสองสองแปด มาด้วยนะครับ ก็ คิว เอส วาย เนี่ยพ่วงมาสองหัวคือ ห้าสองศูนย์เก้า และ ห้าสองสองแปด พอถึงที่นค พอถึงนครลำปางแล้วเนี่ย ห้าสองศูนย์เก้า จะถูกตัดออกที่นู่นนะครับ แล้วให้ ห้าสองสองแปด เนี่ยทำต่อยาวไปจนถึงเชียงใหม่เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการทดสอบขึ้นภูเขานะครับ ที่ลำปางกับเชียงใหม่นะฮะ ขุนตานั่นแหละเอาง่ายๆนะครับ วันนี้มาสองหัวนะฮะ ระหว่าง ห้าสองศูนย์เก้า แอท ห้าสองสองแปด นะครับ แต่ ห้าสองศูนย์เก้า เนี่ยจะไปตัดที่ลำปาง พอตัดที่ลำปางเสร็จปั๊บก็ปล่อยยาวให้ ห้าสองสองแปด เนี่ยไปไปถึงเชียงใหม่เลยนะครับ พ่วงตู้นอน JR มาสามตู้นะฮะ วันนี้พ่วงจะยาวเป็นพิเศษหน่อยนะครับนะ ก็นึกว่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วเหมือนกันนะครับ นึกว่าไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ย วันนี้ขอขบวนเดียวพอนะครับ ขบวนเดียวพอนะฮะเห็นไหมฮะ JR สามตู้นะครับ เกือบไม่ได้ถ่ายอ่ะ นอนหลับ โอเค ไป สุดยอด